สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกแล้วจ้า มื้อนี้ลำไยจะพามาเฮ็ดตำซั่วแตงจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า แตงกวาใส่เนาะค่ะเนาะ บักเขือเล่น มะนาว ปลาร้าจ้ะ น้ำปลา ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ น้ำตาล ขนมจีนใส่ เสร็จแล้วตักใส่จานจ้า เสร็จแล้วจ้า ตำแตงนะคะ ตำซั่วแตงใส่ขาไก่จ้ะ ตำแบบบ่เผ็ดนะจ๊ะเนาะ พริกหนึ่งเม็ดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ จ้า อันนี้ก็ตำเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกเม็ดเดียวจ้าพี่น้อง ตำแตงนะคะ ตำซั่วบักแตงนะคะ ใส่ขนมเส้นแล้วก็ใส่ตีนไก่จ้าพี่น้อง ใส่พริกเม็ดเดียวนะคะ อื แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อันนี้ผัก เอ่อ กวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผักกาด อืม มาเด้อจ้าทุกคน อันนี้เฮ็ดบ่เผ็ดเด้อจ้า อืม อืม กินผักเพื่อสุขภาพเนาะ กินข้าวฮองท้องเด้อพี่น้อง อืม อาการก็ดีขึ้นนะจ้า โรคกระเพาะเนาะ อืม ผัดผักบุ้งค่ะ อืม มื้อนี้วันหยุดจ้ะมื้อนี้ อืม จะพยายามกินผักหลายๆค่ะพี่น้อง มันจะได้ย่อยง่ายเนาะ ห้องทองจ้ะห้องทอง <laughs> หมาน้อยเพิ่งนอนไปจ้ะ เอานมเอาข้าวให้เพิ่นกิน พอหมาน้อยนอนแล้วแม่ก็สิได้ค่อยได้มากินข้าวจ้ะ ยายปลูกอันนั้นไว้เด้อจ้ะ ปลูกผักหอมเปรย์ เดี๋ยวไอ้เย็นๆจักหน่อยเดี๋ยวยายจะเอาผักบุ้งนะจ๊ะมาปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งก็สิลองเอานี่จ้ะที่เรายายซื้อมาเนาะ มันจะเป็นจั่งซี้บ่ยายก็เลยตัด ตัดตัวนี้ไว้จ้ะ ตัดรากมันไว้ เดี๋ยวลองเอาไปเสียบเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ เพราะว่าเคยเฮ็ดอยู่มันเกิดอยู่จ้ะ อืม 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 ตีนไก่เปื่อยๆจ้ะพี่น้อง คิดอยากแรงเนาะ อืม อืม เห็นบ่ บ่ได้กินหลายมื้อ ขาดปลาร้าบ่ได้เดะจ้ะ ขาดตำบักหุ่ง ขาดไอ้พวกตำจั่งซี้บ่ได้ กินข้าวบ่แซ่บเนาะ มันต้องมีตำเนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่ไสมันก็อยากกินเดะเนาะ อืม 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 อันนี้ข้าวสวยออกมาจากบ้านนะจ๊ะเนี่ยแซ่บๆมันจะนิ่มมากเลยจ้ะอืมอืมหมดแล้วนิ่มเนาะเฮามาอยู่ไกลบ้านเนาะได้กินข้าวอยู่บ้านเฮามันก็มีแรงแหละจ้ะมันก็แบบอยู่ได้แล้วคิดฮอดบ้านมาเฮ็ดงานไกลบ้านเนาะก็อยากกลับไปอยู่บ้านอยู่จ้ะพี่น้องอืมขนาดพริกเม็ดเดียวอันนี้ยังเผ็ดเสยอืมยามนี้เนาะอยู่บ้านเราของกินหลายจ้ะพี่น้องไปยามต้งเนาะฝนตกก็ได้พวกปลาเนาะอืมคันนาโนนๆแหน่น่ะจ้ะนาโนนๆอยู่เทิงโนนเนาะบ้านเราเอิ้นโนนมันก็สิมีพวกปลาซิวน่ะจ้ะเวลาเราเอาเอาตงไปใส่เนาะเขาเอิ้นตงหรือลีจั่งซี้น่ะจ้ะอยู่แถวบ้านเอิ้นตงหรือว่าลีเอาไปใส่เป็นพะแงงถี่ๆน่ะจ้ะมันก็สิมีปลาซิวหางแดงน่ะหลายหลายติดบักหลายหนึ่งเอามาเฮ็ดส้มปลาน้อยก็แซ่บจ้ะอืมเฮ็ดส้มปลาน้อยปลาจ่อมคันเป็นนาห้วย หน้าห้วยที่อยู่อยู่ติดห้วยอยู่หยังอะจ้ะ ก็สิได้พวกปลาใหญ่เนาะ อันนี้จากประสบการณ์ยายเนาะจ้ะเนาะที่เคยไปยามตรงกับพ่อตอนน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ อืม หน้าห้วยก็สิได้ ปลาตัวใหญ่ ได้บักหอย เชอรี่ได้อีกะปูจั่งซี้นะจ้ะ ได้พวกปลาข่อ ปลาดุกจั่งซี้ แต่ถ้าเป็นนาของโคกอะนะ นาทงโคก ทางโน้น ก็สิเป็นพวกปลาซิวเป็นหยังอะจ้ะตัวน้อยน้อย อันนี้ที่ประสบการณ์ที่ยายเดะนี่ที่ยาย เคยไปยามกับพ่อตอนน้อยน้อยเนาะ คิดฮอดตอนสมัยเด็กน้อยจ้ะเห็นฝนตกจั่งซี้ล่ะ อืม คิดฮอดบ้านอยู่จ้ะ อิจฉาเดะผู้ใดได้อยู่บ้านเนาะ ยามนี้ก็โอ๊ย ไปไร่ไปนา มีความสุขเดะจ้ะ ไปเห็นสมมุติว่าเราบ้านเขาเนาะ เราไปเบิ่งนาเขา ไปเบิ่งการเจริญเติบโตของเขา ได้กิน ได้กินนา ได้กินข้าวน่ะจ้ะ ได้กินไร่นา กินข้าว มันหอมเด้อจ้ะพี่น้อง หอม นี่ล่ะเวลาเราเฮ็ดงานฮอดจุดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เราเฮ็ดงานฮอดจุดหนึ่งเราก็ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดหม้องที่เราเคยอยู่เนาะ หือ อืม แม่นบ่ ทุกคนเป็นคือกันบ่จ้ะ ตั้งแต่น้อยน้อยก็ โอ๊ย อยากมาเฮ็ดงาน อยู่กรุงเทพ เห็นเขาแต่งตัวงามงามแต่งตัวสวยสวยก็อยากมาเดะจ้ะ บ่อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อืม พอได้มาอีหลีแล้วบัดนี้ พอเฮ็ดแล้วพักหนึ่งจั่งซี้ มันก็เกิดอาการแบบว่าเบื่อเนาะ เบื่อหน่าย เบื่อชีวิต เราก็อยากไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเราบัดนี้ ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่าตอนน้อยน้อยให้ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าให้มีแบบว่าให้มันคุ้มเลยจ้ะ ใช้ชีวิตให้คุ้ม อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด พอใหญ่มาแล้วมันมีภาระมีหน้าที่หลาย เราก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ อืม ซั้นดอกหวาเนาะจ้าพี่น้อง เว้าสู่ฟังซื่อซื่อเด้อจ้า <laughs> เว้าเรื่อง เว้าไปมามาไปฮอดนาได้จั่งใดวะ <laughs> ฝนตกเนาะ เรื่องฝนตกก็เลยคิดฮอดบ้านก็เลยไปฮอดพู้น ไปฮอดนาเลยบัดนี้ <laughs> อืม มันขาไก่พี่น้อง อืม เส้นเบิดล่ะ เหลือแต่ขาไก่ อยู่นี่ยายก็ปลูกผักเด้อจ้ะ ปลูกผักกิน อือหือ อืม กรอบดีดี เหลือแต่ขาไก่ คันกินสิ มันสิสุภาพบ่นี่พี่น้อง มีคอลลาเจนนำเด้อจ้านี่ อืม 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 ผักอันนี้แซ่บเด้อจ้ะเนี่ย ผักกวางตุ้งเนาะ อืม ผักบุ้งนี่ก็แซ่บ อ่อนๆ ผักบุ้งนี่มี เพิ่มไอ้เขาเอิ้นหยังก่อน มีธาตุเหล็กธาตุหยังสูงนะจ๊ะ ผู้ใดเป็นโรคเลือดจางเนาะ หมอเพิ่นแนะนำให้กินผักบุ้งนะจ๊ะ ผักบุ้งผักใบเขียว เพราะว่ายายก็เป็นเลือดจางนะจ๊ะ มีแต่โรค เป็นขี้พยาธิเนาะ เพิ่นเอิ้น อุ๊ย <laughs> กล้องมันอันนี้ กล้องมันสั่นเนาะ เรา เราเฮ็ดสั่นเนาะ กล้องมันละสั่นนะพี่น้อง อืม อืม เบิดแล้วจ้ะ เหลือแต่ตีนไก่ อืม หมาน้อยก็กำลังตาฮักพี่น้อง ดื้อดื้อ แล่มาสั่นหิวแต่ข้าวยายก็เอาไอ้ขนมปังเนาะค่ะเนาะ ขนมปังใส่นม นมจืดเฮาน่ะจ้ะซื้อมาเทื่อละแกลลอนสองแกลลอน ที่เป็นแกลลอนใหญ่ๆน่ะนมจืด แล้วก็ขนมปัง ที่เป็นแผ่นแล้วก็เอามาแช่น้ำเอ้ยแช่นมล่ะจ้ะแช่นมให้มันแบบว่า ให้มันนิ่มเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยแบบว่าฟันเพิ่นบ่ทันอันนี้นะแล้วก็ก็กินง่ายพอมันนิ่มแล้วมันเขาก็กินโอ้กินดีคักค่ะพี่น้องอืมอืมกินก็จังแม่เพิ่นลางเทื่อก็ให้ลูกกินนมลางเทื่อก็บ่ให้กินจ้ะก็เลยใช้วิธีนี้เนาะก็เลยเอาให้นมเอานี่เอานมจืดให้กินก่อนน่ะค่ะอืมเดี๋ยวยายก็สิคอยอัปเดตเนาะคอยถ่ายให้เบิ่งไว้ให้เบิ่งเรื่อยๆถ่ายไว้ให้เบิ่งแล้วก็ถ่ายไว้ให้เจ้าของเบิ่งนำจ้ะมันก็เป็นการเก็บข้อมูลอีกแบบหนึ่งเนาะเก็บไว้ให้เบิ่งอืมแล้วก็ปลูกไม้ปลูกดอกไม้ปลูกผักนะคะโอเคค่ะพี่น้องเบิดแล้วจ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะจ้ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อ่าเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมลำไยนะคะ ค่ะลำไยฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ลำไยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำไยจ้ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย